สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ 19 กันยายน 2515 นะคะ ราคาทองคำเมื่อวานก็จะเห็นมีการปรับฐานลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ลงไปต่ำสุดที่ระดับแนวรับที่เราให้ไว้ก็คือ 1,750 ดอลลาร์นะคะ ประเด็นที่เป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำก็คงมาจากค่าเงินดอลลาร์นะคะ ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ ก็จะเห็นมีแรงเทขายในตลาดหุ้นแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ทุกๆตัวนะคะ โดยเฉพาะราคาน้ำมันนะคะที่ปรับตัวลงแรงติดต่อกัน 2 วันนะคะ เมื่อวานก็ปรับตัวลงไปอีก 1.5% นะคะ ส่วนหนึ่งก็คือซาอุนะคะเขาก็บอกเตรียมที่จะเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำมันนะคะ เพิ่มขึ้นอีก 10 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่อาจจะเป็นปัจจัยลบกับ ราคาทองคำนะคะ ส่วนราคาทองคำนะคะ ลงไปแนวรับตรง 1,750 ดอลลาร์ แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ เพราะว่านักลงทุนก็มองว่าทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจที่จะลงทุนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ราคาทองคำปรับฐานลงนะคะ เราก็ยังมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากประเทศต่างๆอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐอเมริกายุโรปนะคะ แล้วก็จะรวมถึงจีนด้วยนะคะทำให้ทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจในการลงทุนประกอบกับเมื่อวานนี้นะคะ มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจจากทางฝั่งยุโรปนะคะ ต้องบอกว่าออกมาดูดีทีเดียวนะคะ เป็นตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจนะคะ ZEW นะคะ เดือนสิงหาคมของยูโรโซนเนี่ยออกมาติดลบ 3.8 นะคะ จากที่เดือนที่แล้วเนี่ยลบไป 21.2 ของเยอรมันเนี่ยออกมาลบ 18 นะคะ จากเดือนที่แล้วลบ 25 นะคะ ประเด็นตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำสามารถฟื้นตัวขึ้นนะคะ เราก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 9 ดอลลาร์ ปิดที่ 1,770 ดอลลาร์ ส่วนโลหะเงินนะคะ เพิ่มขึ้น 56 เซนต์ปิดที่ 34.77 ดอลลาร์นะคะ ประเด็นวันนี้ที่ต้องติดตามนะคะ ก็คือธนาคารกลาง ญี่ปุ่นหรือว่า BOJ นะคะ มีการประชุมตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็จะต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการแถลง ผลการประชุมแล้วก็นโยบายการเงินของเขานะคะ ซึ่งมีการคาดการณ์นะคะว่าทาง BOJ เนี่ยน่าจะมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบนะคะ ตรงนี้อาจจะทำให้เงินเยนอ่อนค่าลงนะคะเราค่าเงินดอลลาร์ก็อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่เป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำได้นะคะ ส่วนคืนนี้นะคะสหรัฐมีการประกาศตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์หลายตัวนะคะ ตัวเลขต้องบอกว่ายังไร้ทิศทางนะคะ การเริ่มสร้างบ้านแล้วก็ยอดขายมือสองมองว่าน่าจะเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วนะคะ การยอดก่อสร้างนะคะ เดือนสิงหาคมมองว่าน่าจะลดลงนะตัวเลขยังไร้ทิศทางนอกจากออกมาเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นหรือว่าต่ำกว่าที่อาจคาดการณ์ก็จะมีผลกับราคาทองคำอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ราคาทองคำนะคะ ก็มองว่านะคะในส่วนตรงนี้นะคะอาจจะมีแนวต้านที่ 1,780 ดอลลาร์อยู่นะคะแต่ว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ 1,790 ดอลลาร์แล้วก็ 1,800 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับนะคะเบื้องต้นให้ไว้นะคะ 1,760 แล้วก็ 1,750 ดอลลาร์นะคะส่วน โลหะเงินนะคะมองว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแต่ในช่วงที่ถ้าสามารถผ่านแนวต้าน 35 ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่ 35 ดอลลาร์ 50 เซนต์แล้วก็ 36 ดอลลาร์เลยนะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือ Gold Futures นะคะต้องเรียนว่าตอนนี้ราคาทองคำถ้าแกว่งตัวในกรอบแคบๆการลงทุนใน Gold Futures ก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่ ดีกว่านะคะ การลงทุนใน Gold Futures นะคะแนะนำว่าเกิดใครเข้าไปเปิดสถาซื้อในช่วงที่ราคาทองคำนะคะมีการปรับฐานลงไปตรงแนวรับที่ประมาณ 1,750 ถึง 1,755 ดอลลาร์ที่เราแนะนำไว้นะคะวันนี้ราคาทองคำเด้งตัวฟื้นตัวขึ้นนะคะอาจจะทยอยปิดสถาซื้อบางส่วนนะคะที่ประมาณ แนวต้าน 1,780 ดอลลาร์นะคะหรือว่าจะถือบางส่วนไปอีกต่อไปนะคะเพื่อที่จะไปขายหรือว่าปิดสถาซื้อที่ 1,790 แล้วก็ 1,800 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับด้านล่างนะคะขยับขึ้นมานิดหนึ่งใครอยากเปิดสถาซื้อนะคะเข้าไปเรน 1,760 แล้วก็ 1,750 ดอลลาร์นะคะ ส่วนโลหะเงินนะคะก็จะเห็นมีการฟื้นตัวนะคะจากบริเวณแนวรับ 34 ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้น ใครเข้าไปซื้อบริเวณตรงแนวรับ นะคะบริเวณตรงนั้นในช่วงเมื่อวานนี้นะคะวันนี้แนะนำคล้ายๆการลงทุนใน Gold Futures นะคะทยอยขายนะคะปิดสถาซื้อไปนะคะบริเวณที่แนวต้านนะคะ35 ดอลลาร์แล้วก็ 35 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะคะส่วนใครอยากเข้าไปเล่นใหม่อีกฝั่งหนึ่งนะคะเข้าไปเปิดสถาซื้อนะคะที่เรน34 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ